พลาดพลาดพลาด เจ้าโลมาแดงอย่างเดียว
เมื่อ
หนีบหัวอย่างเดียวหนีบหัวอย่างเดียว
ไล่สุดเลย
แล้วสนเลย
ไลฟ์สดไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้ <laughs> วิดีโออย่างเดียวครับผม
วันไปเอาว่าขา
สายแอบ
แอบมากันเนี่ย
แอบมา
ตู้กับดอยไปไหนวะเนี่ย
วันนี้เขาไปอย่างน้อง
หนีบหัวอย่างเดียว
น้องปลามันปลาแม่นอย่างมูน่ะ
เออเออ เออไปหนองปลามันอย่างพวก
มันอยู่ตั้งแต่หัว
เจโลมาหนีบอย่างเดียวหนีบหัวอย่างเดียวแต่หนีบบ่ขึ้นบ่ เอ้ยโอ้แหงอยู่แหงอยู่
โอ้ยมันแหงอยู่แหงอยู่
แหงอยู่
ก้อยเกี๊ยวกะก้อยเกี๊ยวกะ ก้อยเกี๊ยวกะ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนวดจ้องนวดจ้อง
ตั้มแล้วสวยครับเคลื่อนเราเสียบลง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ควางกราฟครับควางกราฟครับ
ส่งกลับนะครับตอนนี้
เออ เออ
แม่ใครท่าเดี๋ยวบอกใครไล่นะ
เอาเหรอ สู้สู้อยู่ไปสู้อยู่สู้อยู่มา
เพื่อเพื่อตอนนี้เนี่ย
มามา
อะไรเฮ้ย
เอาเอาแหมเอาแหมข้างมันจะได้เฮาข้างมันได้เฮา
เอาเนี่ย เอาข้างๆแล้วกัน
เอ
ปึ๊บเอาขาหน้ามาเอาขาหน้าย้ำขาหน้า
อเออเอาละวะเล่นนี่ขาละเล่นขาละเล่นขาละ
ห้าสอง
ย้ำขาหน้าละ
เออเออ
เดี๋ยวเลย
สามสองมาสองร้อยเหรอ
ย้ำขาหน้านะ
ราคาไหนไปสามสอง
เอาสามสองออกก่อน
ยังกึดอยู่ใน
สามสองเอาสองร้อย
ทุบ
ย้ำขาหน้านะ
อ่ะเนาะ ห้าสี่ต่อห้าสี่
สองไม่ร้อยสอง
สามสองต่อสามสอง
สองไม่ร้อยสองอ่ะ
สามสองมาสองร้อยมา
สองนี่ไม่ร้อยเดียวอ่ะสองอ่ะ มันยังมาสแลปเดี๋ยวบสอง เอามันหนีหน้านี่ฮืออยู่
พี่ขามหกกว่าแปด
เออ
หกกว่าแปด
สุดสุดสุดเลยสุดเลยพี่
สุดสุดแม็กเลยเลย
สุด
ตามนั้น ได้จุนล่ะ
เออ
หลังถูกต้องละ
ย่ำเอาไว้
เออต่อต่อ กูนี่ลึกเบย
ตั้งซื่อๆอย่างเดียวมันต้องไปเล่นมันก่อน
อ่าเอ้ยเอ้ย
เมื่อ เมื่อแฮม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สี่ลองสี่
โอ้โห
เมื่อแฮม ปั๊บ อืมถอดกะ <laughs> ถอดกะ
สี่ลองสี่สี่
หอดะหอดะหอดะ
เมื่อแฮมเวียงกันได้
สี่ลองสี่
เอ้วันนี้เวียงจ้าเลยวันนั้นเฮ้ยเมื่อแฮมนั่นละ
โอ้ย
ไปจ้าเออฮะกำ
เอ้ย
เมื่อนั่นละ
ปึ๊บมา
เนี่ยมึงกินจะได้อยู่แล้วนี่
เนี่ย
เอาเลยบัติดแหละบัติดนี่ไหม
ลองไป
เอาปลาแรกปลาแรกเจ็บเจ็บเอาปลาแรกเจ็บเจ็บ
บัติดนี่ไหม บัติดนี่ไหมเนี่ยนี่แคมออนเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
สี่ลองสี่สี่ลองสี่
สี่ล้อ
สี่ลองสี่
สี่ล้อสองร้อยแต่เอาเอาสี่หนึ่งนี่ออกบังมาได้
สี่ลองสี่ลอง สี่เนี่ยสองเลยจะร้องอ่ะ
จุบ
อืม
เอ้ยเอ้ย
จุ๊บราคาละมา
ครับ
เอ้ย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 
สองมาสองร้อยไอ้ นั่น
อ่า
คนละกำกะ
เออกัน เอ้ย
ไม่หรอกคนละกำกันหรอก
หมอกไอ้หมอกแล้วกันแม่
เดี๋ยว
ห้องร้องที่อะ
อยู่ได้ขายแล้ว
ร้อยเอาสามอ่ะ
ข้างตึ้งมาได้เขาแล้วพอแล้ว
ฮะ
สี่ใบห้าสิบสี่ใบห้าสิบสี่ลอง
ร้อย
จุ๊บห้าสิบผมลองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็บจะเล่นขามกำ
มาใจ ไอ้เปิ้นจะร้องนะ
อ๋อลองเหมือนกันนะเอาตัวไปไหน
มาได้เล่นมาได้เล่นมาได้เล่น
อึ๊บมา
เออ
สามเนี่ยสามมันร้องร้อยอ่ะสามอ่ะ
มันโดนอยู่ลายเดียวไอ้
สามเนี่ยเอา
เอาเอาสองมาสองร้อยสองอ่ะ
เออ
เอาเสมอสองร้อยมาได้
ผมได้แล้วป่ะมา
เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาได้
ใส่หัวอย่างเดียวฮะดีหัว
นี่แผม
นี่อย่างเดียวเออเออเออ
ดึงมันรถเนี่ยพี่นะพูดก่อนเออ
เอาปีปีจะบินแล้วเบยมีอาการเหรอ
อืม
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน
เรียกเพื่อน
ช่วยกันช่วยกัน
บอกมีการหมอกสะดุ้ง
เมื่อมีอาการไป <laughs> โอ้โอ้จะบินจะบินแล้วบินใจเย็นใจเย็น
หมอกสะดุ้งหมอกสะดุ้งเอ อ ไอคิวกินปีกแล้วนะ
เฮ้ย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 ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่ยังเตียวดีอยู่เฮ้ย
เออสองต่อสองต่อสองต่อสอง
ดูเอาละเว้ยต่อสองแล้วเว้ย
ต่อสองต่อสองเอาห้าร้อย อาหารทันละเฮ้ย
นี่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 
นอกก็ได้ไหนก็ได้บไดนี้อ๋อ
อ๋อ ลองคำ
ข้างเดียวนะ
นอกก็ได้ไหนก็ได้
ลองลองคำ
ข้าง
เออ
กัน
อย่างเดียวนะ
กินให้หมด
ข้างอย่างเดียวนะพิเศษข้างเดียวนะมา
ห้างแหม ห้างแหมเนาะกินให้หมด
พิเศษข้างเดียวนะมา
วันนั้นก็หนีบเจียว
จุ๊บพิเศษข้างอย่างเดียวนะ
ไอ้ ไอ้เนี่ยแน่นอนแต่เว้ยมันต้องค้ามไอ้
วันนั้นก็หนีบหัว
พิเศษข้างอย่างเดียวโอ้ย
ปล่อยมันลนไปเลย
หนีบกับหัว ค่อยๆ
ขอเขาเป็นตัวซ่อมกับเพราะอะไร
ค่อยๆ เออ
อ่าจะลองสักร้อยเดียว
เอาดูเอา
ว่างเล่นได้
ไปเป็นห้าเลยกัน
แพงเหงาลูก
กว้างเขายังไม่ได้
นั่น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 จ้าละจ้าละ
ยังมาสักคำแต่ครับยังไม่ได้สักคำ
โดนตลอดอ่ะ
ใครเหนื่อยอ่ะใครเหนื่อย
สี่อย่าลองกว้างสักร้อยเดียวครับ
มาข้างอย่างเดียวข้างอย่างเดียว
เก่งตึงตัน
ข้างอย่างเดียว
อืม
นี่นี่จะนี่จะนี่จะนี่โดนหอย
ไอ้
มา
จะนี่จะนี่โดน
ข้างอย่างเดียวนะ
ต่อสามมาสองร้อย
หอย ยกที่ไหน
หัน
จุ๊บ
นั่น สี่สี่มันแป้งเดี๋ยวจะได้แป๊ะนะ
เออ
เอาสามออกมาสองร้อยพอละ
ยอมเนี่ย
เอาด้วยแต่
อึ๊บมาลั่นอย่างเดียวนะ
แต่พูดมีราคาแล้วเว้ย
นี่แหละพอละอันก็ไปเล่นละพออย่างเดียว
ต่อหยังต่อหยัง
ต่อสามมานี่สองร้อย
สามไก่โตเหมือนกันเลยเนี่ย
โอเคอันพอเลย
สี่ไม่เนี่ยห้าสิบ
แล้วต่อ
เอาจะออกยังนะบอกออกแล้ว
เหรอ เล่นแล้ว
ได้สักความอ่ะ
อืม
พอ
ข้างเดียวละเส้นข้างเดียว
พอน้ำอดพอน้ำอดความจะพูด
เดี๋ยวคนลาไปคนเดียวกันป่ะ
ยากห้อง
อ้างเห็น
ตั้งอย่างเดียว
แบบนี้สิ
หนีหัวอย่างเดียว
มือเจ็บพัดแลขาแข็งหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนึงมันหนีมันก็อ่อนไปคนเดียวมั้งอะ
โอ้โห
ไปปั่นเขาหนี
ยากห้องนั้นพุดใส่คอเราเกา
จุ๊บจุ๊บ
อย่างหัวเอ้ย
กันเมื่อ
จุ๊บผม
ให้ได้เสมอ เมื่ออย่างเดียวนั่น
เออ
เดี๋ยวมันเข้าขากันหมด บติดตี
หนีบกับหัวอย่างเดียว เอาหัวอย่างเดียว
ย่ำเข้าไปเนี่ยเจ็บๆเนี่ย ซ่อมอย่างเดียวว่ะซ่อม สิบสองคำก่อนนะป่อ
จุ๊บเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้
เฮ้ยสะดุ้งเลย
ย
เฮ้ย
นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
เฮ้ยสะดุ้งละ
บ๊อบบ๊อบ
เอ้ยเอ้ย
เอาเราเฮ้
เฮ้ยสะดุ้งเลย
ย
เอ้ย
ไอ้ยะเอา
ยังดีอยู่เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วส้มมาแล้วส้มมาแล้ว
ตั้งซื้อ เอาให้มาเมื่อแหม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เมื่อแหม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเออ
ปั๊บเฮ้ยไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆ
ตายตายมีอาการก็ครับมีอาการก็ครับ
ปล่อยมันซ่อมมันเรื่อย
<laughs> นำอย่างเดียว ยังมาโดนสักกรรมเลย
กี่ความล่ะ
ๆผมไม่ข้ามแต่หนีบข้างอย่างเดียว
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันมันเนาะ
โอ้มีการ
โอ้ตัวตัวนะเปิดมาวะ
มีอาการแล้วเริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว
มันน้ำดีนะแต่มันจ้ากับผม
จะจะนะ
โอ้ยคุณเปิด
เอาละเอาละสีมีอาการละ
พญาโอ๊ตงบะ
โอ้ยโอ้ยบอกพัดละเฮ้ยบอกพัดละเอ้ยแขนขา
เอ้ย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 
มาดาวห้าเนี่ยเอามานี่
เดี๋ยว
ห้าสิบอ่ะ
ยอมใจได้ไง
กูเลนเปิดบอกจะไปออกมันแย่นี่
ใช่เนาะ
นั่นเพิ่มมาแล้วเอ้ยแกนละ
นี่แหละ
ความเลย
ข้ามเนี่ยข้างเดียว
เปิดแบบนี้ครับ
ข้างเดียวลูก
หามก็ได้นอกก็ได้มาเดนมันอ่อนหมดเลย เบาหมดเลย
โอ้นี่ลกอ่ะ
เดี๋ยวมันสักความเนี่ย
มันเตื้อเหมือนยางค้างค้างสักกรรม
ความ
เต็มแม็กอ่ะสิบสองหามอ่ะ
มันจะ
เออ
ที่ค้างกันในนี้
เนี่ยเฮ้ยได้ได้ได้
มาหูเรื่องเลยมาเนี่ย
ตามกันได้
หนึ่งคำนะหนึ่งคำนะ
มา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 หนึ่งสามใส่ไป
อ่ะค้าง
ตัวอย่างตัวอย่าง
ต่อสอง
โอ้สองไม่ได้เหรอ
ต่อสาม
ฉันไหลละไหลละ
สามต่อสามต่อสามอยู่มาได้แล้วอยู่มาได้แล้ว
เออมาบอกไปแล้วเออมาอยู่ได้เลย
อยู่มาได้แล้ว
ขามกระโดนนะ
ข้ามก็ได้
มันได้สักลายเนี่ย
มา
ขามกระโดนข้ามกระโดนบ่
มาเลยเอา
เออไม่ยังไง
เอาเลยนอกไหนก็ได้มาอ่อนไปหมดละ เบาดิติ๊กอะ มาเลย
เออมา
โอ้
โอ้ย
ย
ตายกำนี่มึงเอ้ยตั้งหน้าในวงนอกนะ
โอ้ ห้านี่มีสาว
ราคาไหลแก้ว
ห้าเป็นหกแล้วดู
มันเกินไปอ่ะ เขาตันเลยอ่ะสักอย่าง
สิบขาละ
ไม่เอา เขาตันเลยห้ามินิสาว
ส่วนส่วนมา
เอาม้วนมาได้
ส่วนไม้แห้ง
สีเนี่ย
ฮะ
ส่วนไม้แห้ง
สีเนี่ย
เอาไปซาว
อ่ามา
โอเค
เมื่อ
กินตั้งแต่สิบบาทยันร้อยอ่ะ
ปึ๊บนั่นละ
ครับ
โอ
มัน้ปะท่าเว้ย
ยเฮ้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 ย
ตัวมันมัน ตัวมันมัน
เซวันสวัสดีครับ
เจ๊แดงลองเนอะ
เออ จะร้องอากาศราคา
เหมือนเหมือน
น้ำเงิน
อ่า
ตึงหนอกตึงใน
ผมมันตัน
ความก็ได้ข้างก็ดี
น้ำเงินเลยอ่ะ
วางชนได้ไหม
เออบอกใครพัดละบอกใครพัดละ
เออ
บัดเดี๋ยวรอมันอดรอความอดมันเดี๋ยวนี้
รอเวลาอย่างเดียว
<laughs> มันจะอดมามือมันเดี๋ยว
เอาเป็นสี่เลย
กวงเป็นต่อห้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวดิ
โอ้โหจางว่าเขาเขาริมนี้
ยิงยิงพอมาเลยอ่ะ
เสมอเยอะนะ
ฮะ
เสมอ
เสมออย่างเดียว
กวางนี่ไม่เสมอห้องเดียวอ่ะ
เอออะไรอะไรอะไรสีสีคัดคัดขาหน้า
เอาละเว้ยเอาเลยเอาเลย
กระเดียวกับบะหมี่อ่ะ
มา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 
ไป
กระเดียวมันตันมาบะหมี่อ่ะ
เมื่อปุ๊บ
มาข้างอย่างเดียวข้างหนีบ
ความเลย
จะไปค้ามยัง
หัวหนีบหัว
อย่างเดียวนะ
หากิน
ความ
หนีบหัว
จะได้ก็
ก็เต็ง
ลูกอ่ะ
หากินแล้ว
ไว้แล้วปัด
เออ
เออ
ค้างก็เต็งไว้แล้ว ค้างก็เต็งไว้แล้ว
ยากคล่อง
ขามาขามา
ยากคล่อง
เออ
ขามาขามา
ความไม่แล้ว
เอาขามา
เอาความผ่าน
เอาละ
ความไม่แล้ว
สี่ลองสี่ลอง
ความไม่แล้ว
ยากคล่อง
ตึ้งเอาขามาตึ้งเอา
ความไม่แล้ว เออเออ
ขามา
เอาละ
เอาลงเอาลง
สี่ลองมีสองร้อย
เอาเอาเอา
ยากคล่อง
ตึ้ง
เอา
ยากคล่อง
เอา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 
สี่สี่ร้อย
กวางเขาไปใจกวางคำ
เอาเอาเอาเหตุการณ์เหตุการณ์
สี่ลองสี่ลอง
ออกมาถอดออกมา
เอาละ
ตึ้งเอาแล้ว
เอา เอาละสี่ลองสี่ลองสามลองสาม
เอาสามร้องสามอ่ะสามร้องสามอ่ะ
สามลอง
คนละเวลาละ
สามร้องสามร้อง
ตึ้งเอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สามร้องครับสามร้อง
หมายความว่าไงหมายความว่าไงการเมื่อกี้หมายความว่าไงหมายความว่าไง
ถอดมาลูกถอดมา
สามร้องครับสาม
มา
เอา
ถอดมาถอดมา
เออ
เอาไป
ไปไปไป
เอาเลย
คนละกันมัน
เอา
มา
ไม่ยังจะ
มา
เออ
เข้าใจ
มา
เออเออ
มา
อย่าเข้าใจอย่าเข้าใจเออเอาละ
เออเป็นยังเป็นยังเออ
สามสอง
สองร้องสองร้องสองร้อง
อ่านอกก็ได้ไหนก็ได้ไปเลย
เอาแฮมเอาแฮม
เออความมาเลย
เอา
เอาเตอะนะไหลละสามคำ
ไหลมาเด้อ
เอาละ
ละ
ไหลมาเด้อไหลมาเด้อ
มามา ไหลไป
ไหลไป
เฮ้ย
ไหลไปไหลไปไหลไป
เออไหลมา
ไหลไปไหลไป
เฮ้ย
ไหลมา
เอาเตอะ
เอา
มา
ไหลมา
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้
ได้ลง
ดึงเฮ้ยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ย
เฮ้ยเอาละมาเตี้ยแล้ว
ไม่ได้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 
มาเตี้ยแล้ว
ไปได้เป็นยังเป็นยัง
หมูแดงหมูแดงหมูแดง
เฮ้ย
เออ
กินเลยได้พี่
เอาเลย
มา
ส้มเราแกเอาแล้ว
เอาเอา
เอาเตอะเอาเตอะ
เอาเลย
เฮ้ยไอ้เจ๊ไหล
เฮ้ยไหลแล้วครับ
ไปอย่าอย่า
มาไหวแล้วครับมาไหวแล้วครับ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
มาไหวแล้วครับ
อย่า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 
ไปเลยครับ
อย่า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 
ก็ไม่เป็นสี่ร้อยเสมอแดง
เฮ้ย
สี่ร้อย
เออสี่ร้อย
เฮ้ย
อย่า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 
มือแดงเสมอเงินเลยนะ
อย่านะ
กวางจังหวะพี่
เก้าเก้าไม่ไปห้าร้อยเลยพี่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่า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 
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ย
ขอมันความมาเถอะ
เอาเตอะ
เฮ้ย
อย่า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 
อืมโลนะเก้าไม่ไปห้าร้อยมาพี่
ต้อมตัวเองมาร้อยหนึ่ง
หัวออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หัวไหมอ่ะ
มา กาตันมึงแล้วคำเนี้ยกูตันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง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 เดี๋ยวกัน
ดูเอาสองร้อยคนกึ่งไปเลย
โอเคโอเค
อ่า
ไอ้ความ
ตันมึงแล้ว
สองร้อยแล้วคนกึ่งได้มาในสี่ร้อย
มา
อ่า
มา
คนละสองร้อยนะ
เออเอาไปเลย
อ่าคนสองร้อย
เจ้า
เสมออ่ะ
เสมอเออ
เอ้ย
โอเค
เอาอย่ามาก้านนะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยังยัง
เฮ้ยมาเลยมาเลย มาเลย เดี๋ยวพี่ก็
กวางสุดก่อนนะคนประจันนี่เดี๋ยวนี้
ได้เรียนได้
กวางสุดก้อนมันได้แต่งเดีย
เออเอาชุดก้อนเดียวกัน
กวางมันจะหนีเดี๋ยว
มันจะสลับตัวหรอ
เออมันจะสลับเดี๋ยวปล่อยมันแต่งกะกวางสุดก้อนอ่ะ
ใจเย็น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 
ได้ได้ได้พี่ได้
เอ
เอาแล้วมันออกขวามันสักอย่างไหม
อ๋อ สี่ห้าสี่ห้า
ถ้าว่าสแลบนี้จี้ได้กันนี่มันสุดก่อนอ่ะ
โอ้ย
มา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 
มามามา
มามามาขาเนี่ย
มือไหนมือไหน
มา
มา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 มือไหนมือแดง
มาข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 า
มือแดงมือแดงมือแดง
มาหายใจไหลหายใจไหล
สู้ครับ
มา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 ไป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 โยนลงไป
ห้ามีสองร้อย
ข้างจะดีอ่ะ
ห้ามีสองร้อยครับห้ามีสองร้อยห้ามีสองร้อย ครับ
อันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ก่อนครับ
ลงเลยลงเลยเฮ้ย
หนึ่ง
มา
สองสาม
หนึ่งสองสามห้า
มึก
มาไป
ปึ๊บ
มาไปมาไปมาไปมาเมียสิมา
ไม่มีแล้วเฮ้ย
ปึ๊บ
เมียสิจ้า
ไม่มียังเฮ้ย
เว้ย
แรงเต็มที่
ห้องระเบิด
ห้ามีสองร้อยห้ามีสองร้อย
สามสามไปเลย
ห้ามีสองร้อยครับห้ามีสองร้อย
คือสาวเดียวนะ
ห้ามีสองร้อย
โตซีห้าอย่างมันโตซี
เอาสีมานี่สองร้อย
ห้าดิ
ไอ้ยังไวนะเกียที่เล่นกัน
สี สีมาสองร้อย
โอเค
จะร้องจะร้อง
ได้แล้วได้แล้ว
มาได้กองร้องผมมาได้นะ
เออได้แล้ว
สบายมาก
ยี่คำเลยยี่คำเหรอต๊อบ
กำลังได้สี่ครับ
ได้สีอยู่
ยี่ค
มุดแม็ก
หมดแม็กครับ
มันนี่
สิบสอง
ว่าการหาหมออันนี้จะทำได้ไงคนเดียวคนเดียวไก่เบ้าจริงๆเลย
เบาไปแล้ว
เอาเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ประกัน
ไปเลย
เอ้ยไม่ไม่เอาแล้ว
การมาได้แล้ว
เอาไปเอาไปกินเหล้าสอง
เฮ้ยสักเกม
ลุงเอาเอา
ว่างครับ
มันจะใจไม่เลยเอา
เที่ยวมาเลย
มันได้แล้วมันดีแล้วดีแล้วครับ
ก้อนมาซับเนี่ย
ดึงได้แล้ว
เออมันตึ้งหนีพลิกแล้ว
เอาไม่มันรอดได้ก็จะได้รุดพอดี
กับความพิษตัว
แกผมจะได้รุดพอดีอ่ะ
ที่กันที่อะไร
ไปสั่นไปสั่นอ่ะไปสั่นอ่ะ
อ๋อนี่ไงสั่นครับ
ถอดคำดักเลย
มาทอดค้ามเลยฮะนี่
ตัวขามมันเบาแล้ว
มันเบาเข้าขนาด
ซ่อม
ทิ้งทิ้งตั้งใจพี่ทิ้งไม่ขอทางอื่นทิ้งขอกวางเงิน
แม่น
เออ
มือกอนสั่นแล้ว
เอาสามมา
ออกสีไปแล้วครับ
เอาแม่ซีไหม
ไปแล้วไปแล้วผมปล้นแล้วครับ
นั่งอย่างเงี้ยเออ
ผมปล้นแล้ว
เออมันดึงได้แล้ว
โอ้ยห้ามาสามบาทได้ไหม
มึงจะไปค้ามมาเดียวมึงจะไปค้ามมึงข้างเว้ยเลยปุ่น
เอาสาว
เออเนี่ยเดี๋ยวข้างเนี่ย
เออจะมันจะได้ฟื้น
มันแอนมึงก้อนแบบเก่งไหม
ได้แล้ว
เฮ้ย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 
สักอย่างเลยน่ะ
เออมันจะหนีได้ อันนี้ตันตันไปด้วย
เดี๋ยวหนี
นี่หัว
บอกเลย เออนั่น
มันเหมือนหนีบแล้วมันหยิบซักหยิบซักนั่นพอแล้วอย่าอย่างเงี้ย
มา
แต่เจ้าเฮงจะดีมจะดู
มันเบาลูก
เริ่มมีเฮงแล้ว
เออนี่
เอาบ่าเอาบ่าจะมีแฮงปิ๊กมาแล้วป่ะปิ๊กมาแล้วป่ะ
คนละเรื่องไง แต่มันหนีบซักหนีบซักแล้วมีอย่างเงี้ย
โอเค
เอาโดบกว่าแม่นะมันมึนไป เดี๋ยวโดบกว่าแม่มันมึนมา
ไว้ไกลๆอ่ะ
โดบกว่าแม่มันมึนเดี๋ยว เอามันฟื้นๆไป
สู้ห้องมันได้ไปเล่นไหนตัวเปิด
เอาเลยปล่อยไปเลย
นอกเดี๋ยวผมนอกเดี๋ยวฮะ
นี่แต่
เด็กนอกเดี๋ยว
ปล่อยไปคนเดียวมัน นี่เขาไว้ปล่อยไปเออปล่อยไปเลย
ว
างเลยเหรอ เอาเฮ้ย
โบละโบละรู้ละ
ถอยใส่ดันเลยดันเลย ดัน
รู้ละรู้ละมึงกินสายกินสายกันนะ
ดันเฮ้ยเฮ้ยดันเลย ดันเลยดันไปไปแล้วดันแล้ว ดันแล้ว ดันเลย ดันเลยว่าดัน
ชัดเจนอ่ะ
ดัน ดัน
แฮงมันดีกว่า
ไม่เป็นไร
เออ
นอกสู้ห้องมันได้แต่ มวยเขาไม่รู้เลย
เออ
ไก่ง่าย
สาวบาท
พลิกกัน
สาวบาทเลยสาว
คำแรกคำสองเป็นของเขาจะดี ตั้งแต่คำสี่ไปเลยมันเป็นนี่เขา
มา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 
ไปวันนี้แล้วปิ๊กมาแล้วเว้ย
มาละมาละ
ปิ๊กมาแล้วเว้ย
ตั้งเลย
ปิ๊กมาแล้วเว้ย
เลยอม
ปิ๊กมาแล้ว
ความเลยความเลย
กูฟื้นแล้ว กูฟื้นแล้วกูฟื้นแล้ว กูฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วมามา เอาละไป
จำได้แล้วจับได้จับได้
มาเลย
มา
มันหนีสักคำหรอ
เออมามา
เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ย
กองกับกองกับ
เลย
มันคนละอย่าง
เอา
เฮ้ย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 
สิบไปห้าสิบบอล ออกกว้างไว้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าไม้เลย
บอกว่าหนามันคนละ
ไป
อยู่มาได้เลย
ยาวไปยาวไปลูกพ่อยาวไป
ขาหลังพอขาหลัง
ใส่เข้าไปนั่น
มันจะมีปาฏิหาริย์เหรอ
ผู้ที่มาคามดีมันเลิกมันเลิก
โอ้ย
มันกัน
ลีลา
ลีลามเต่าห่อการไหน
แต่มันกล้าขาม
เออการ
โอ้ย
นี่ข้าวกำลังเนี่ยวะนี่เจ้าหัว
อดเอาลูกอดเอามา
แรงนอกในจะเดีย
ข้างห้าขามได้
จี้ก่อนเลยเชื่อผมจี้เลยจี้จี้
เออ
จี้เลยจี้เลย ห้ามรอบเดียวนะ จี้เลยโอ้เจอกัน
เฮ้ยเอาแม่แม่ขามมันมา
เอาลง
สภาพมัน
หนึ่งสองสามสี่
ปล่อยเลย
ปล่อย
ต้องเอาสักอย่างอ่ะ
เริ่ม
เอาเลย
เอา
ก่อน
ก่อนเลยพี่ก่อน
ขอดูปอแม่นะมันเหมือนเลยเหรอ ไอ้ปอ
อยู่ได้อยู่ได้แล้ว
โอดเอามือห้าคำเลย
ก้อนสั่นขนาด
มือมือก่อนเดี๋ยวไปห้าสมองเลยเดี๋ยวนะสั่นเกิดอ่ะ
มันสั่นอย่างงู้นี่
มาได้กึบก่อน
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
โอ้ย
ปกระดุม
เฮ้ย
รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
รอบเอาไปแล้ว
เอาไว้
หลังขาเบิ้ลเลย
โดนโดนเขาหน้าเดียวไป
เออ
การไหนเพื่อนนอกเพื่อนห้องไปแลกค้ำเพื่อนเนี่ย
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ย
เอาเบิ้ลเอาเบิ้ล
ยอมยอม
เอาเบิ้ลเอาเบิ้ล
โอเค
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด